พบกับสาระน่ารู้ กับการจัดการสวนปาล์มน้ำมัน พร้อมตะลุยความรู้ไปกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุดนัย เคล็ดลับจัดการสวนปาล์มน้ำมัน เกษตรกรบางท่านอาจจะตัดสินใจเลือกพันธุ์ปาล์มน้ำมันซีหราดกับโกลเด้นมาปลูก อืม แล้วทั้งสองสายพันธุ์มันต่างกันอย่างไร งั้นเรามาฟังกันครับ
เหตุผลที่เราเลือกใช้สายพันธุ์นี้มาให้ทางบริษัทมั่นสกลเนี่ยได้ส่งเสริมนะครับก็เพราะว่าสองสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันในส่วนของพันธุ์ซีหราดสายพันธุ์นี้จะค่อนข้างที่จะมีความทนแล้งนะครับโดยพันธุกรรมของเขานอกจากนี้เนี่ยตัวขนาดลำต้นนะครับหรือตัว ขนาดของทางใบจะค่อนข้างใหญ่นะครับทลายจะใหญ่นะครับผล อาจจะเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาก็จะ ให้ผลผลิตได้เยอะนะครับในช่วงต้นปีช่วงมกรากุมภามีนาเมษาส่วนตัวปาล์มน้ำมันสายพันธุ์โกลเด้นขนาดลำต้นนี่ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัวซีหราดนะครับแล้วก็ทลายนะครับก็จะมีขนาดปานกลางผลก็จะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ตัวเนื้อปาล์มจะเยอะกว่าในขณะที่ตัวเมล็ดในก็จะเล็กกว่านะครับแล้วก็ตัวสายพันธุ์โกลเด้นเทเนร่าเนี่ยก็จะให้ผลผลิตเยอะในช่วงประมาณเดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาอันนี้แนวคิดของทางมั่นสกลเนี่ยก็อยากจะส่งเสริมให้เกษตรกรเลือกปลูกสองสายพันธุ์นี้ร่วมกันในแปลงเนื่องจากว่าสายพันธุ์ซีหราดเนี่ยออกมากในช่วงต้นปีนะครับช่วงกลางไปค่อนปลายเนี่ยผลผลิตจะลดลงนะครับ แล้วก็ปาล์มสายพันธุ์โกลเด้นเทเนร่านะครับ ออกมากในช่วงกลางปีนะครับแต่ว่าช่วงต้นปีเนี่ยอาจจะออกน้อยถ้าเราปลูกสองสายพันธุ์ร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้ภาพรวมของผลผลิตที่จะออกจำหน่ายเนี่ยของเกษตรกรเนี่ยก็จะ มีผลผลิตออกจำหน่ายตลอดทั้งปีนะครับซึ่งก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ย มีรายได้ตลอดทั้งปีนะครับ
เกษตรกรในพื้นที่ภาคอีสานควรเลือกปลูกปาล์มน้ำมันพันธุ์ไหนดี ไปฟังกันครับ
ในความเห็นผมผมมองว่าเราควรที่จะปลูกร่วมกันทั้งซีหราดแล้วก็ตัวโกลเด้นเทเนร่านะครับเพื่อที่จะให้ผลผลิตเนี่ยออกต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวเกษตรกรรายย่อยที่เขาต้องการรายได้จากการทำสวนปาล์มนี้ถ้าสามารถที่จะขายผลผลิตได้ตลอดทั้งปีเนี่ยเกษตรกรรายย่อยเนี่ยก็จะมีเงินนะครับมาใช้จ่ายในแต่ละเดือนทุกเดือนนะครับนี้ก็จะทำให้เกษตรกรรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ